เออ
สวัสดีค่ะ แป้งจีค่ะจาก ไมน์ มีเดีย ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ คิสจีรัตน์จาก ไมน์ มีเดีย ค่ะ
เออ
สวัสดีครับบาเบลจาก ไมน์ มีเดีย ครับ
เออสวัสดีครับเต๋อจากไมน์ มีเดีย แถมไปด้วย
อ่ะพี่ใหม่พี่โตเห็นแววอะไรยังไงบ้าง น้องๆบ้าง ก็ คัดสรรมาแล้วค่ะว่าทุกคนเอ่อ คือมาอยู่ในค่ายอย่างแรกที่ใหม่ตั้งใจเลยคือเด็กทุกคนจะต้องมีโปรเจกต์แล้ววันนี้ใหม่ดีใจก็คือทุกคนได้มีโปรเจกต์ของตัวเอง ด้วยก็เลยแบบ เออมีให้มีสิ่งที่ให้น้องเขาได้ทำแล้วก็
อืม
เรื่องของการแสดง ก็อยากให้น้องๆแบบ คือใหม่เชื่อว่าการแสดงของน้อง ดีมากๆ
อืม
แล้วก็มีอะไรอนาคตพัฒนาได้อีกไกล
อนาคตไกลครับ
อนาคตไกล เด็กดูแต่ใหม่ การการันตีค่ะว่าว่าแสดงได้แหละเนาะ แสดงได้แหละแสดงได้
แต่น้องแต่น้อง
แล้วกับน้องๆเองล่ะคะ
acting ได้
เป็นยังไงได้มาอยู่ในค่ายที่แบบโอ้โหซุปตาระดับนี้
ของพี่ใหม่พี่เต๋อ เออ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่พี่ๆเขาให้โอกาส ขอบคุณมาก
เราดื้อไหมเราดื้อป่ะ
เราดื้อป่ะ
อาจจะนิดหน่อย
คนนี้ดื้อ
พี่ใหม่ดุไหมคะ
ใครดุกว่ากันใครดุกว่ากัน
ใครดูกันแล้วพี่ใหม่พี่เต๋อ
ระหว่างเต๋อกับใหม่
พี่ใหม่
อ้าว
แต่ว่า
ไม่
แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าแต่ขอคำเลยค่ะ
เด็ก
เขาดุเพราะว่าเขารัก
อ่า
ไม่เพราะเขาเพราะเขาก็ดุผมเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
เพราะเขารักครับ
เอ้ย
อ๋อแต่พี่เต๋อไม่ดุอ่ะพี่เต๋อไม่รักไง
ใช่เพราะเขารัก
ไอ้
ไม่ผมเป็นคนแบบคุณลุงใจดีไง
ส่วนใหญ่จะโดนดุ
ไม่ต้องคุยอะไรกันวะงง
ส่วนใหญ่จะโดนดุเรื่องอะไรคะ
ครับ
เด็กๆอ่ะ
อ่าดุอ่ะ
โอ้โห
อ่ะ นาทีทองมาแล้วนาทีทองมาแล้ว
เยอะเยอะอยู่
ไม่เจอแบบอะไรเล็กๆน้อยๆแบบการแบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบทำยังไงให้เราแบบ เออดูน่ารักดูเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งที่จริงแล้วเรา
ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ เราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ไม่ได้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 
ไม่ดื้อ คนไหนแพ้คะ
แค่ค่ะ
อันนี้แพร
คนไหนเบลค่ะ
เบลค่ะ
อันนี้เบลครับ
พี่แพ้กับน้องเบลฝากซีรีส์
แบบนี้อะไรเป็นยังไงฝากด้วยนะคะแคเบลค่ะโดยเบลรับบทเป็นแคทค่ะแป้งจีรับบทเป็นเบลค่ะ ก็พวกเรารวมถึงพี่แล้วก็เพื่อนๆในค่ายนะคะ ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ออกมามากใช่แล้วก็เชื่อว่า ทุกคนจะชอบค่ะ
พอพอเป็นโปรเจกต์แรกของค่ายอะเรากดดันไหมตัวเราสองคน
กดดันนะคะแต่ว่าหนูเออเชื่อว่าทุกคนแบบทำเต็มที่แล้วหนูก็ทำเต็มความสามารถแล้วก็ตั้งใจมากๆค่ะ
กดดันไหมลูก
ก็ จะบอกว่าไม่ก็เป็นใช่ค่ะก็กดดันประมาณนึงเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าความกดดันนั้นก็เอามาทำให้หนูอะค่ะ มีแรงผลักดันแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปเรื่อยๆ
มีขอเทคนิคอะไรจากพี่ใหม่พี่เต๋อไหมเรื่องการแสดงเรื่องอะไรแบบนี้
ที่เขาให้ตลอดเลยค่ะแบบว่าเอ้ยควรทำยังไงเวลาอยู่หน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยอันนี้ควรคิดยังไงควร input อะไรเข้าไปเวลาแบบอยู่ในฉากในซีน พี่เขาก็จะคอยช่วยบิวแล้วก็ไม่ห่างเลยค่ะแบบว่าจะอยู่ด้านหลังกล้องตลอดเลยค่ะแบบให้กำลังใจแล้วก็ช่วยพวกเรา
แล้วอยากให้หนังบ้างไหมไม่
อ่า เฮ้ยมีขู่
จะได้แบบ
ไม่ค่ะ
เป็นคำถามเป็นคำเลย
คำถามแปลกๆคำถามแปลก
ถามให้ถามให้ เอาเลยใช่ไหมคะอุ้ย
ๆนี่วันนี้
อุ้ย
มีไหมมี อ๋อไม่
วีทีวีค่ะ
ฝากด้วยนะคะเลค่ะจาก Queendom ค่ะ
นี่
ฝากติดตามด้วยนะคะ
คือจริงๆน้องๆน้องๆที่เหลือเขาอยู่ในโปรเจกต์แคเบล แต่ว่าบทบาทเขาก็เด่นกันผมเชื่อว่าอย่างเนี้ยเป็นตัวจี๊ดผมว่าน่าทุกคนน่าจะชอบ
จีน
คู่นี้ครับ
อันนี้เป็นน้องของ แควร์
หน้าเหมือนกันไหมคะ
อ๋อแสดงว่าทุกคนก็จะอยู่ในโปรเจกต์
ใช่
แต่หน้าเขาเหมือน
ทุกคนอยู่ในโปรเจกต์นี้หมดเลยแต่ว่าจะมีอาห่วงที่จะข้ามไปเล่น
ก็เหมือนกันอ๋อ ปวด ปวดแล้วหาคนหน้า
ไม่แต่ก็ตื่นจากมากอยู่
ใครเองก็ขอฝากด้วยนะคะค่ายไมเดียแล้วก็โปรเจกต์แรกของเราแคเดียวค่ะ
ครับ
ฝากด้วยนะฝากด้วยนะคะ
เราติดตามเร็วๆนี้นะครับฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็เติมใหม่อีกรอบอะไรนะคะอีกรอบนึงได้ไหมป้าเริ่มเหรอ
ได้ค่ะ
ได้ได้
ต่อไปก็เติมนะ
งั้น แม่